เดอะสตาร์ของแม่ครับผมขอเชิญรับชมการแสดงได้เลยครับผม
โอ้ยแพนเค้กลูกหลา
โอ้
ได้ผัวแล้วละบอไอ้แค่ลูกที่เดชเพิ่นบอก
ย ขอเสียงปรบมือนักแสดงด้วยครับ
ละเด้ ไว้
ท่านใดจะถ่ายภาพเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับ
หลา
โอ้ยลูกหลาน ลูกเดอะสตาร์ของแม่ คือสิอยากได้ผัวตั้งแต่น้อยแท้น้อ เออ มีลูกสาวงามแม่เอ้ยต้องทำใจต้องเอิญมันดี ดาราใหญ่สอนมอเตอร์ไซค์เลาะบ้านกับผู้บ่าวให้ไทยบ้านเพิ่นเว้าหมดบ้าน
อย่ามาเอาถึงลูกข่อยเด้อ
ลูกไผคือสิเต้นรอโดฟังแล้วมันน่าอายบอกหยังสอนหยังบ่มันตะคอกใส่แม่บ่เข้าใจแม่บ่พัฒนาลูกเอ้ยลูกลาดารา
มาเป็นแม่มันเนาะ
พ่อแม่ตำรับตำราวิชาบ่เคยแล นั่นคือดาราถือมาคักแท้บ้านใดมีแห่มีงานกะแล่นไปเป็นบ่พวกขอสายนา
ไว้หน้าแม่ได้ลูกหลา
บ่อายใครเป็นสาวเป็นแสกินเหล้าเมาสบายเป็นสาวเป็นแสให้เขาจับเขาบายปล่อยโตตามสบายเลียนสไตล์พวกดารา พวกดารา
แพนเค้กนั่งรถสู่หัวโตแน่ลูกหลามันสิกลายเป็นขนมครกเด้
เดอะสตาร์ของแม่เดอะสตาร์ของแม่ ของแม่เดอะสตาร์ของแม่ ให้เขาแห่มวนคักแท้นอ เขาแห่มวนคักแท้นอ เดอะสตาร์ของแม่เดอะสตาร์ของแม่ เดอะสตาร์ของแม่เดอะสตาร์ของแม่ แฟนคลับผู้ชายคือหลายแท้นอ
แฟนคลับผู้ชายหลายแน่นอน อยากได้เรียนหลานป.1 ป.3 อยู่เด้อ
ยามไปโรงเรียนก็แวะแต่เที่ยงนาโรงรำโรงเรียนแม่เอ้ยบ่หัวซาโทรศัพท์นั่นนะโทรได้ว่าโทรดีฮอดตี 3ตี 4ก็โทร
พ่อให้มันหอด6 โมงเช้าโลด
พาหมู่บ่าวมาดับไปเที่ยวกลับมาเอายามเช้าให้ในบ้านเพิ่นเว้าแม่เอ้ยลูกไผให้มีลูกสาวแบบนี้ต้องทำใจบอกหยังก็บ่ได้มันเครียด
มาเป็นแม่กูซะ
บรรดาเฮาอยู่ส่วนเขาพวกเขามันวัยรุ่นเขาอยู่ส่วนเขาเขาว่าทำบุญมันว่าวัยรุ่นต้องเอาอย่าง ราบมีผัวแล้วก็ปาเท
ขาดองกูเลยบ่ได้จักบาท
มันสะใจแม่ซ้อนแม่ว่าเดอะสตาร์ก็หายใส่สอนหยังมันก็ว่าอีแม่บอกเข้าใจ
โอ้ยเดือดตาใหญ่เดือดกับของบ่มีพอ บ่มีพอ
เดอะสตาร์ของแม่เดอะสตาร์ของแม่
ตาของแม่เดือดตาของแม่
ที่ให้ของแฮโมคักแท้นอ
ให้ของแม่โมคักแท้นอ
เดอะสตาร์ของแม่เดอะสตาร์ของแม่
ตาของแม่เดือดตาของแม่
แฟนคลับผู้ชายคือหลายแท้นอ
ผู้ชายคือลายแท้นอ โอ้ยอีเดอสตาร์ดาวบ้านบ่อแม่เอ้ย
The